EP นี้ยังอยู่ในเรื่องราวของชายแดนไทยกัมพูชานะครับท่านผู้ชมครับผมจะมีเรื่องราวอะไรมาบอกกล่าวกันบ้างไปรับชมกันทหารเขมรแนวหน้าสิ้นสภาพแล้วกินใบไม้ประทังชีวิตสื่อสงครามโปแลนด์ชื่นชมกองทัพอากาศไทยทำตามกฎหมายระหว่างประเทศ F-16 บินขึ้นช่วงบ่าย 3ช่วยนาวิกถล่มบ้าน3หลังยูเนสโกเอียงตกขอบเตือนไทยอย่าใช้กำลังกับปราสาทพระวิหารศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่2โกอินเตอร์แล้วรายงานภาษาฝรั่งเศสและภาษาจีนเขมรป่วนช่องตะกวนปลดธงชาติไทยหรือรวดหนามหีบเพลงของกองทัพภาคที่1รายละเอียดทั้งหมดนี้ไปรับฟังกันท่านผู้ชมครับก่อนที่จะไปฟังเรื่องราวอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้เชฟหน่อยแล้วกันนะครับยังคงต้องรายงานสถานการณ์กันอย่างต่อเนื่องนะครับท่านผู้ชมครับล่าสุดครับด่วนครับเครื่องบิน F-16 นะครับบินปฏิบัติการโจมตีทางอากาศทิ้งระเบิดใส่เป้าหมายอาคารคาสิโนทางฝั่งแนวรบจังหวัดตราดนะครับเพิ่มอีก2ลูกซึ่งเครื่องบิน F-16 ของเรานะครับขึ้นไปช่วงบ่าย 3ที่ผ่านมาท่านผู้ชมครับกันบอกว่าเปลี่ยนทิศแล้วครับไปช่วยจังหวัดตราดด้วย โดยเฉพาะทางฝั่งของนาวิกโยธินที่กำลังโจมตีกันอย่างดุเดือดนะครับท่านผู้ชมครับที่บ้านสามหลังในการเข้ายึดพื้นที่นะครับท่านผู้ชมซึ่งตอนนี้ก็ยังคงยึดยังไม่ได้ท่านผู้ชมครับเพราะว่าจุดนั้นเองเนี่ยระเบิดลงไป2รอบนะครับแล้วก็ปืนใหญ่ของเราก็ยิงสนับสนุนทางฝั่งของกองทัพเรือและที่สำคัญเองนะครับทางฝั่งของเขมรไม่ยอมง่ายๆเพราะว่ามีการเสริม BM21 ยิงเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับท่านผู้ชมครับถ้าการสนับสนุนยิงระยะไกลของเราบินขึ้นแบบนี้ก็แสดงว่าทางฝั่งของเขมรใช้การยิงสนับสนุนอย่างต่อเนื่องนะครับเราเอาเครื่องบินขึ้นเนี่ยก็เอาไปทำลายนะครับเครื่องยิงจรวดหลายลำกล้องของเขมรนั่นแหละนะครับที่ยิงสนับสนุนแนวหลังของเขมรอยู่ท่านผู้ชมครับล่าสุดครับสื่อสงครามของโปแลนด์อย่างวิดกา24ออกมา action นะครับการโจมตีของเครื่องบิน F-16 แล้วก็กิปเพนของไทยของเรานะครับโดยระบุว่า Aerial Thailand F-16 Fighting Jets are in action ตามภาพนี้เลยท่านผู้ชมแหม่เก็บข้อมูลกันยกใหญ่นะครับวิธีการปฏิบัติการของเราท่านผู้ชมทางฝั่งของยุโรปนะครับซึ่งเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับว่าเป็นหลักฐานชัดว่าเราไม่ได้ละเมิดอธิปไตยของเขมรท่านผู้ชมครับเราไม่ได้ใช้เครื่องบินบินไปทิ้งนะครับในพื้นที่แนวลึกอย่างที่เขมรได้แอบอ้างอันนี้สื่อของโปแลนด์สื่อของยุโรปนะครับได้ออกมาช่วยชี้แจงในเรื่องนี้ด้วยนะครับว่าการปฏิบัติการทางอากาศของไทยยังคงอยู่ในเขตเส้นยุทธบริเวณทางทหารแต่เพียงเท่านั้นนะครับซึ่งสื่อโลกเองก็เล็งเห็นนะครับถึงการทำงานของเราอยู่อย่างชัดเจนว่าเราไม่ได้ใช้เครื่องบินกิฟเพนและก็ F-16 นะครับไปรังแกประเทศที่เล็กกว่าอย่างที่มาลีโสเจนตาออกมาแอบอ้างล่าสุดนี้นะฮะท่านผู้ชมครับรวมถึงฮุนเซนด้วยก็ต้องบอกว่าสื่อโลกก็ฟาดหน้ากลับแล้วครับท่านผู้ชมก็ถือว่าเป็นหลักฐานอีกชิ้นหนึ่งที่แสดงให้เห็นนะครับว่า ไทยของเรายังคงทำงานอยู่ภายใต้กฎหมายระหว่างประเทศนะครับ เรื่องราวต่อมานะครับ ไปดูความอนาถของหน้าแนวของเขมรกันหน่อยท่านผู้ชมครับ หลังจากที่ทหารไทยของเราเปิดยุทธการปิดประตูตีเขมรท่านผู้ชมครับ ตัดทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเสบียงถนนการรำเรียง อาวุธยุทโธปกรณ์โดยเฉพาะเสบียงท่านผู้ชมครับ ล่าสุดนี้สภาพทหารเขมรแนวหน้าตามคลิปนี้เลยครับ ต้องกินใบไม้กันแล้วนะครับสำหรับทหารเขมรท่านผู้ชมครับเสบียงหมดฮะโดนเราตัดไปสภาพแบบนี้ขวัญกำลังใจดิ่งลงเหวอย่างแน่นอนนะครับ ซึ่งแคปชั่นนี่บอกว่ามาม่าหมดไป2วันแล้วนะครับ ไม่มีอะไรจะกินที่หน้าแนวท่านผู้ชมครับของทางฝั่งเขมรนะต้องบอกโอ้โหนี่แหละครับ มันเริ่มสำลิดผลแล้ว ล่าสุดเวรกรรมมีจริงด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ หลังจากที่เขมรวางทุ่นระเบิดทำให้ทหารไทยของเราขาขาดไป7นายแล้วเนี่ยนะครับ โดนเองแล้วท่านผู้ชมครับ ช่วงที่ล่าถอยนะครับนะฮะเหยียบกับระเบิดตัวเองขาขาดท่านผู้ชมครับสำหรับทหารเขมรตอนนี้ถูกส่งตัวนะครับไปยังโรงพยาบาลเพื่อที่จะผ่าตัดขาท่านผู้ชมครับ ตามภาพที่เห็นตอนนี้เองเนี่ยนะฮะแม่ยังไม่ได้ผ่าตัดนะครับ เตรียมที่จะผ่าตัดท่านผู้ชมครับนี่นะฮะ นี่เวรกรรมมีจริงไหมทีนี้นะครับ ซึ่งตอนที่ทหารไทยของเราโจมตีเนี่ยทหารเขมรล่าถอยออกมาท่านผู้ชมครับ แล้วก็ไปเหยียบกับระเบิดตัวเองเต็มๆนะครับ ข้อเท้าขวาขาดท่านผู้ชม ถูกส่งตัวไปรักษาที่จังหวัดพัตตะบองนะครับของเขมรซึ่งสภาพก็ตามนี้เลยครับท่านผู้ชมครับได้รับอาการบาดเจ็บที่ขาขวาแล้วก็แขนซ้ายท่านผู้ชมครับ นี่แขนซ้ายนะฮะก็ต้องบอกว่าขาขวาขาดตรงข้อเท้านะครับ ซึ่งดูจากบาดแผลเนี่ยท่านผู้ชมPM2 แน่นอนนะฮะถ้าทรงนี้ท่านผู้ชมครับนี่แหละฮะ ท่านผู้ชมคิดว่าเขมรมันจะโทษใครครับ <laughs> โทษไทยแน่นอนนะฮะท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกหนึ่งคลิปนะฮะท่านผู้ชมครับกองทัพภาคที่ 1ต้องออกมาชี้แจงเรื่องนี้ด่วนนะครับ เพราะว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นก่อนหรือหลัง ก็ต้องบอกว่าน่าจะเป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นหลัง เพราะว่าทางฝั่งของเขมรมันมาปลดธงครับท่านผู้ชมนะฮะที่กองทัพภาคที่ 1ได้ไปปักเอาไว้จำได้ไหมครับ ที่หน้าด่าน ศุลกากรบึงตะกวดท่านผู้ชมครับนี่มันปลดธงไทยของเราลงแล้วมันก็ชูนะครับธงชาติเขมรขึ้น ท่านผู้ชมครับ คลิปนี้มาจากทางฝั่งของเขมรนะครับท่านผู้ชมครับ กองทัพภาคที่ 1ตรวจสอบด่วนเลยนะครับสำหรับคลิปนี้เองท่านผู้ชม นะฮะมันลาก ลวดหนามหีบเพลงของเราออกมาเลยครับเอาละทีนี้ท่านผู้ชมครับก็ยังคงวุ่นวายอยู่ครับสำหรับกองทัพภาคที่1นะฮะท่านผู้ชมครับเขมรมันยังไม่ยอมนะฮะจัดการให้มันสิ้นซากหน่อยนะฮะท่านผู้ชม ไปดูเรื่องราวต่อมานะครับไปดูทางฝั่งของยูเนสโกหน่อยผมเองนี้บ่นมากี่เดือนแล้วเนี่ย5 เดือน 6 เดือนเต็มๆเกี่ยวกับยูเนสโกตั้งแต่นะครับก่อนที่จะปะทะกันครั้งแรกนู่นเลยนะฮะเพราะว่าโอ้โหมันก็เฉยนะครับรู้ทั้งรู้ว่าเขมรเองเนี่ยนะครับ มันเอาปราสาทพระวิหารเนี่ยเป็นบังเกอร์นะครับ ท่านผู้ชมนะตอนนี้เองเนี่ยกลายเป็นฐานทหารแบบสมบูรณ์แล้วจนทำให้เราจะต้องถล่มเคนของเขมรลงนะฮะท่านผู้ชมครับล่าสุดนี้นะครับยูเนสโกเพิ่งมาขยับนะครับหลังจากที่กระทรวงวัฒนธรรมของเขมรนะครับยื่นฟ้องไปยังยูเนสโก ว่าเราเองนะครับยิงใส่ปราสาทพระวิหารและมีแผนที่จะยึดปราสาทพระวิหารผู้ชมครับยูเนสโกเคลื่อนไหวเฉยเลยไอ้ที่เงียบมา6 เดือนเนี่ยคืออะไรท่านผู้ชมครับ เฮ้ยไทยของเราก็ท้วงไปในเรื่องนี้ก็เงียบท่านผู้ชมครับล่าสุดยูเนสโกครับ องค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติยูเนสโกแสดงถึงความกังวลต่อสถานการณ์ความขัดแย้งที่กำลังปะทุขึ้นอีกครั้ง พร้อมเตือนแล้วครับว่า อย่าใช้ความรุนแรงนะครับอย่าใช้กำลังคุกคามมรดกวัฒนธรรมในพื้นที่ชายแดนรวมถึงพระวิหารซึ่งเป็นแหล่งมรดกโลกของยูเนสโกท่านผู้ชมครับ เตือนไทยฮะไม่ได้เตือนเขมรท่านผู้ชมครับโอ้โหยูเนสโกบ้าไปแล้วท่านผู้ชมครับผู้จะพูดคำไหนดีเนี่ยทรัมป์สั่งให้มึงพูดอย่างนี้ใช่ไหมยูเนสโกโอ้โหฮะเรียกร้องนะครับให้มีการคุ้มครองมรดกทางวัฒนธรรมทุกรูปแบบอย่างเคร่งครัดและย้ำเตือนทุกฝ่ายถึงพันธกรณีตามกฎหมายระหว่างประเทศโดยเฉพาะอนุสัญญากรุงเฮกในปี 1954 ว่าด้วยการคุ้มครองทรัพย์สินทางวัฒนธรรมในกรณีเกิดความขัดแย้งทางอาวุธและอนุสัญญามรดกโลกในปี 1972 ยูเนสโกจะติดตามสถานการณ์ของมรดกวัฒนธรรมในภูมิภาคอย่างต่อเนื่องเพื่อให้ความมั่นใจว่าจะได้รับการคุ้มครองและยูเนสโกจะแบ่งปันพิกัดทางภูมิศาสตร์และแหล่งมรดกโลกและสถานที่สำคัญของชาติให้กับทุกฝ่ายเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงความสูญเสียที่จะเกิดขึ้น โอ้โหท่านผู้ชมชัดเจนมาก มาเตือนเอาตอนนี้มาเตือนตอนที่ไทยของเรากำลังจะบุกไปเนี่ย เขมรมึงแหกตาดูไหมยูเนสโก ตอนนี้พื้นที่ปราสาทพระวิหารเนี่ยเต็มไปด้วยบังเกอร์หลุมปืนคอที่จอดรถปืนใหญ่ ยูเนสโกมึงดูหรือเปล่าตอนนี้ โอ้โหแล้วออกมาเตือนแบบนี้เหมือนไทยของเรานะครับไปทำลายปราสาทเลย โอ้ท่านผู้ชมครับ ก็ต้องบอกว่าคำเตือนนี้เกิดขึ้นท่ามกลางนะครับ การยกระดับความตึงเครียดทางการทหารของเราแหละแต่ก่อนแม่งไม่พูด กระทรวงวัฒนธรรมของเราต้องเคลื่อนไหวในเรื่องนี้ด้วยนะ ต้องชี้แจงเนี่ยโอ้โห ตอนนี้ก็ต้องบอกว่า ปิดทางเราไม่ให้บุกกันนะฮะเอาง่ายๆท่านผู้ชมครับ ล่าสุดไปพูดถึงเรื่องนี้กันหน่อยนะครับสำหรับรายงานของศูนย์ปฏิบัติการของกองทัพภาคที่2นะครับต้องบอกว่าได้รับความชื่นชมมากนะครับเพราะว่าตอนนี้เองเนี่ยโกอินเตอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยใช้2ภาษานะครับ4ภาษาแล้วนะครับ1ภาษาไทย ภาษาอังกฤษนะครับ ภาษาฝรั่งเศสล่าสุดนี้ภาษาจีนมาแล้วท่านผู้ชมครับ ก็ต้องบอกว่านะครับหลายคนนี่ชื่นชม บอกว่าเฮ้ยทางรัฐบาลควรที่จะทำเหมือนกองทัพภาคที่2หน่อย <laughs> ท่านผู้ชมไอ้จริงแล้วเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยรัฐบาลจะต้องเป็นคนทำนะในเรื่องของการกระจายข่าวไปให้ทั่วโลกได้รู้เนี่ยนะครับ แต่คนที่จะบอกกล่าวได้ละเอียดที่สุดได้ดีที่สุดก็คือหน้างานท่านผู้ชมครับ การที่ กองทัพภาคที่2ออกมาบอกกล่าวเนี่ยความน่าเชื่อถือมันเยอะกว่าทางภาครัฐก็ต้องเข้าใจในเรื่องนี้ด้วยนะสำหรับคนที่ไม่รู้ว่าเอ๊ะมันสมควรที่จะเป็นหน้าที่รัฐหรือเปล่า ก็ต้องมองกลับอีกมุมหนึ่งนะครับ ว่าคนหน้างานน่าจะเข้าใจมากกว่าในเรื่องนี้นะครับ การออกมานะครับพูดนะครับหลายภาษาสื่อไปให้ทั่วโลกเขารู้สถานการณ์ด้วยเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีมากๆ อันนี้น่าชื่นชม ต้องตบมือให้กับนะครับกองทัพภาคที่2นะครับที่ทำออกมาได้เป็นอย่างดีนะครับ ก็ต้องบอกว่าโอ้โหพูดคล่องปือเลย โดยเฉพาะฝรั่งเศสแล้วก็จีนท่านผู้ชมครับ ก็พยายามที่จะสื่อไปให้มาคลองมั้งนะฮะ นะฮะท่านผู้ชมตอนนี้ยิ่งถูกจับตาอยู่ว่ากระสุน BM21 มาจากไหน